สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะวันนี้ป้าก็จะพามาดูพอร์ต Liquid Swap เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่หน้าจอหลักของ Binance นะคะ แล้วก็กด Liquid Swap ค่ะ ก็รอมันโหลดแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็กดไปที่หน่วยลงทุนของฉันนะคะ ก็จะมีรางวัลที่ยังไม่ได้เคลมอยู่ตรงนี้นะคะ 0.0037 USD เรากดเคลมทั้งหมดค่ะ ตัวหนังสือสีเหลืองๆนะคะ ถ้าไม่ไปก็กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราได้รับนะคะ ก็คือในการที่เราลงทุนเป็นคู่เงินแต่ละคู่เงินเราก็จะได้รับรางวัลหรือว่าส่วนแบ่งนะคะ จากการลงทุนนั้นนะเนี่ยค่ะในแต่ละคู่เงินนะ บางคู่เงินก็จะได้รับ3ชนิดเหรียญนะคะ บางคู่เงินก็1ชนิดเหรียญ บางคู่เงินก็ได้2ชนิดเหรียญนะคะ ก็เป็นสัดส่วนตามที่เราลงทุนไปนะคะ เอาละค่ะ เราพอใจแล้วเราก็กดเคลมรางวัลนะคะ รางวัลทั้งหมดนี้ก็จะเข้าไปที่กระเป๋า Spot Wallet ของเรานะคะ คราวนี้เราก็มาดูคู่เงินที่เราลงทุนในแบบที่ไม่ใช้ Stable Coin นะคะ ซึ่งป้าลงทุนไว้ทั้งหมด <coughs> ขออภัยค่ะ 3 เหรียญนะคะ ก็คือเหรียญคอสนะคะ ตอนนี้ยังติดบวกอยู่ก็คืออันนี้เป็นสัญญาณที่ยังไม่สามารถปิดออเดอร์ได้นะคะ โอเค ไอ้พวกนี้เป็นเหรียญที่เราลงทุนด้วย Stable Coin นะคะ ป้าก็จะไม่บรรยายอะไรมากนะคะ มันแดงแบบนี้ก็คือเรายังปิดออเดอร์ไม่ได้กรณีที่ใช้ Stable Coin นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้เหรียญที่ไม่ใช่ Stable Coin ถ้าแดงนี่คือต้องดีใจนะคะ เพราะว่าเราจะปิดออเดอร์ได้นะคะ คราวนี้เราก็ไปดูอีก2เหรียญนะ ที่เราลงทุนโดยใช้เหรียญที่ไม่ใช่ Stable Coin ก็คือเหรียญ RAM นะคะ ยังติดบวกเขียวอยู่ก็คือยังปิดออเดอร์ไม่ได้นะคะ แล้วก็พรนี้ก็คือยังเขียวอยู่ก็ยังปิดออเดอร์ไม่ได้เช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการเทรดของวันนี้นะคะ ไม่มีออเดอร์ไหนที่ปิดไม้ได้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ Stable Coin หรือไม่ใช้มีเพียงรางวัลที่ให้กดเคลมนะคะ เราก็ต้องทิ้งออเดอร์ไว้อย่างนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามันจะไม่เหมือนกับ Forex นะคะ ที่อันนั้นเราจะเสียค่า swap นะคะ แล้วก็เสียค่าสมมุติเราค้างออเดอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะเสียค่า swap เวลาที่ผ่านช่วงกลางคืนไป แต่ว่าสำหรับของ Liquid Swap นี่ไม่เสียนะคะ มีแต่ได้ก็คือได้รับรางวัลส่วนแบ่งนะคะ เหมือนที่เรากดเคลมไปนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงป้าก็จะมาอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ปกสีชมพูนะคะสำหรับโชว์เทรดสดนะคะ ใน Binance Liquid Swap โดยไม่ใช้ Stable Coin เป็นปกสีชมพูนะคะ ติดตามกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ